คือบ่เอาไปให้เพิ่น
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับครัวอีสานคือเก่าเด้อจ้า ลาบหมูเด้อจ้ามื้อนี้ลาบหมูแซ่บแซ่บนะคะ เราได้หมูมาประมาณครึ่งกิโลจ้า เป็นเนื้อหมูล้วนนะคะ แล้วเราก็เอามา หั่น หั่นเป็นชิ้นพอประมาณค่ะ หลังจากที่เราหั่นแล้วนะคะ เราก็ฟัก หรือว่าภาษาไทยเอิ้นว่าสับนะคะ จากนั้นก็บักพริกหมดพอดีเด้อค่ะ พริกผงหมดก็เลยขอคั่วบักพริกก่อนจักหน่อยนะคะ เอาบักพริกแห้งค่ะมาคั่ว คั่วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปตำ ตำกับครกกับอันด้ามเสียมเด้อจ้า นี่บ่แม่นสากเด้อ หมูที่เราสับไว้นะคะ บ่แหลกปานใดนะคะ สับบ่ อั่น ละเอียดปานใด สับพอส่ำหนึ่งนี่นะคะ จากนั้นเราเอาไปรวนค่ะ รวนใส่น้ำแล้วก็เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ พอให้มันมีความนัวค่ะ ค่อยค่อยรวนไปนะคะ ใจเย็นเย็นบ่ต้องรีบต้องร้อนค่ะ รวนพอให้หมูสุกแหน่นะคะ ช่วงนี้หมูเป็นโรคติดต่อเด้อจ้าพี่น้อง กินหมูต้องกินให้สุกนะคะ รวมถึงเนื้อพร้อมนะคะ เนื้อวัวก็เป็นโรคติดต่อนะคะ เพราะฉะนั้นกินอิหยังทุกอย่างต้องให้สุก อันนี้เป็นเครื่องผักนะคะ ที่เราหาได้มีประมาณส่ำนี้ค่ะ จักคราวหนึ่งพอหมูเริ่ม อั่น คายความร้อนแล้วนะคะ ใส่บักพริกผงลงไป มื้อนี้มีมือคนลาบให้นะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลาเด้อจ้าเด้อ น้ำปลาสักนิดหนึ่งบ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าเราใส่เกลือตอนเรารวนหมูไปแล้วจ้า
บักนาว ใส่
บักนาวค่ะ บักนาวช่วงนี้ก็แพงแพงเด้อค่ะ ลางหม้องเขาเจ้าว่าหน่วยละสิบบาทพู้นเด้อจ้าพี่น้อง
มาบ่มีน้ำ
อันนี้เราซื้อมาสามหน่วยสิบค่ะอยู่บ้านนอกเราก็ยังพอหาได้อยู่
บักนาวหน่วยละสิบบาทอีหลีติ
ผู้เพิ่นมีเพิ่นก็เอามาขายให้กินก็บ่แพงปานใดนะจ๊ะ
ดี ข้าวคั่วคือบ่ใส่
จากนั้นใส่หอมใบมนลงไปค่ะ แล้วก็หอมเปรย์ค่ะ หอมบั่ว แล้วก็หอมแดง ใส่บักพริกที่เราซอยไว้ลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ พอให้มีสีสัน บ่ให้เผ็ดหลายเกินไปนะคะ ผู้อยากกินเผ็ดก็กัดบักพริกใส่ได้ค่ะ
ข้าวคั่วก็บ่คั่ว
ตอนกินลาบ ก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ รสชาตินี่ก็ชิมตามพ่อแม่พี่น้องมักเลยเด้อจ้า เครื่องปรุงส่วนผสมก็มีประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะที่เราหาได้ ไผมีใบบักหูดก็ใส่ใบบักหูดนำเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้ใส่นะคะ เครื่องลาบก็ต้องมีใบบักหูดนะคะ ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ คือเรามื้อนี้เราก็บ่ใส่ บ่แม่นบ่มีค่ะ แต่ว่าคร้านเก็บ <laughs> มันก็อยู่ต้นหลังบ้านนี่ล่ะ นี่ค่ะ ลาบ ลาบหมูแซ่บแซ่บค่ะ กินนำกันต่อจากหั้น
หม้อนี้กำลัง
<laughs> ลาบไก่เด้อค่ะ มื้อคืนกินลาบไก่พอดี เพิ่นแบ่งส่วนที่เหลือไว้นะคะ รวนไว้ อั่น บ่แม่นรวนดอกค่ะ เอาไปต้มแล้วก็ต้มกินนำแนมมันหมดตั้งแต่มื้อคืนนี้ค่ะ แต่ว่าเนื้อมันยังยังอยู่ เนื้อมันหลายเกินไป มื้อคืนก็เลยลาบแค่น้อยเดียว เอามาละไว้ท่าลาบตอนเช้าอีกครึ่งหนึ่งค่ะ กินลาบวนไปค่ะช่วงนี้ค่ะ
ใบบักหูดคือบ่ถาม ใบบักหูดอยู่ไสบ่เห็นมี